วันนี้ได้มีโอกาสได้นำภาพครั้งหนึ่ง ในชีวิต ที่ได้ลงภาคสนามในการที่ไป สืบค้นคำสอนดั้งเดิม ที่ประเทศกัมพูชา หรือกัมพูเจีย ของภาษาเขมร เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพ ต้องไปกราบขอบพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จอัครสังฆราช สมเด็จพระเทพวงศ์จริงๆคงเป็นบุญบันดาล พอดีไปวันนั้นพอดีเขามีพิธี บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ให้แก่กษัตริย์นโรดมสีหนุ ท่านก็เลยบอกว่าว่างไหมล่ะ ก็ต้องว่างสิ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไป ก็ตั้งใจหลบๆทำตัว เรียบๆเพราะว่าเราเป็นพระอาคันตุกะ แต่ว่าท่านก็เลยเรียกให้ไป นั่งแถวหน้ากับท่าน เพราะว่าวันนั้น เจ้านโรดมสีหมุนีท่านเสด็จมาเป็นประธาน ท่านก็ได้เมตตาแนะนำเราก็เลยต้องกราบขอบพระคุณท่านเพราะว่าไปในเขตแดนประเทศของท่านแล้ว ต้องรู้จักเขาเรียกว่าต้องไปกราบสักการะ พระมหาเถระพระผู้ใหญ่ ขณะเดียวกันก็ได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่าความเป็นระเบียบความงดงามความดีสากลของวัด ก็มีหลายแห่ง อย่างเช่นเมื่อสักครู่เราได้เห็น เจ้าประคุณสมเด็จ มหา วงโพธิวงศ์ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดมณีสุวรรณ มีพระเยอะทีเดียวช่วงนั้นพอดีเป็นช่วงคล้ายๆวันเกิด ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปกราบขอบพระคุณท่าน เพราะท่านได้ให้ลูกศิษย์ ที่เป็นพระภิกษุ ได้สนับสนุนมาเรื่อยๆ ก็คือพระอาจารย์ระวิบเหมาเนี่ยทิตะ ธัมโมเนี่ย ที่กำลังนำเสนอผลงานวิจัยของท่านเนี่ย แล้วก็พระอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งท่านก็เป็นกำลังสำคัญ ก็คือพระทองกตะทิโป ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่เวลลิงตัน ก็เป็นกำลังสำคัญ ก็เป็นลูกศิษย์ท่านอีก องค์นี้ ก็เป็นกำลังสำคัญ แต่ไม่ได้อยู่ที่วัดนั้น แต่เราลงสนามด้วยกัน ในเรียกว่าไปสืบค้น แล้วก็ทุ่มเท เพราะฉะนั้น ต้องไปกราบขอบพระคุณท่านที่ท่านได้ให้โอกาส ถ้าไม่อย่างนั้นการค้นคว้าการถอดความจากอักษรขอมโบราณ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรัด หลวงพ่อท่านบอกว่าศัตรูที่แท้จริงคือเวลา นั่นเอง หนึ่งในสอง เวลาและพยามาร เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญทั้งเราบอกว่าเราต้องใช้เวลาอย่างเข็มเขียมที่สุด โดยที่ไม่ต้องไป ศึกษา นานๆ เรียกว่าไปคว้าเลย เพราะฉะนั้นการคว้าเลยก็ทำให้ย่นย่อกับเรา เดี๋ยวเราลงไปดู ย้อนยุคไปเมื่อวานนี้ที่เรียกเราว่าเรื่องการศึกษาที่ พระนคร นครวัดนครธม แต่อันนี้เป็นช่วงที่อยู่ต่อหน้าของเขตนครวัด แต่ว่าโดยแท้ที่จริงแล้ว ที่เป็นสัญลักษณ์พุทธสถานนั้นต้องเป็นของนครธม อย่างที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่ ว่า มีสิ่งที่เรา อยากจะให้พวกเราทำความเข้าใจ เดี๋ยวไปดู ยุคโบราณกันสักนิดหนึ่งนะ สาธุ ให้เราได้ย้อนยุค กลับไปสู่ อดีต ที่มีความรุ่งเรืองในยุคหนึ่ง ของอาณาจักรขอม เพราะฉะนั้นในยุคนั้น เราได้เห็น จนถึงปัจจุบันนี้ยังมีความคงทนและก็ใครๆก็ใฝ่ฝันว่าเป็นมรดกโลกที่จะต้องไปเยือน แต่เรื่องของ นครธมนี้ เป็นนครหลวงในยุคอาณาจักรสุดท้ายทีเดียวที่เรียกว่าพระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ดท่านเป็นผู้สร้างเราจะเห็นนะปัจจุบัน คือปราสาทบายนพุทธสถานนครธม เราก็ได้มีโอกาสได้ไปถึงที่นั่นแต่เมื่อวานนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ พวกเราได้เข้าใจชัดๆนิดหนึ่งว่าอาจจะชื่อ ตรงและก็ใกล้เคียงกันก็คือว่า ปราสาทบายนนครธมเป็นนครหลวงแต่ก็มีปราสาทธมนั้นอีกที่หนึ่งส่วนปราสาทธมนั้นเกิดก่อนเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบห้า ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่ว่าศาสนสถานนั้นเป็นศาสน สถานของพราหมณ์ แต่ของปราสาทบายนนครธมที่ว่านี้เป็น พุทธสถาน ศิลปะแบบบายนอยู่ที่เสียมราบ หรือเสียมเรียบนะฮะแต่ว่าของปราสาทธมนั้นอยู่ที่จังหวัด พระวิหาร ที่เรียกว่า คนละที่กันแต่ชื่อคล้ายคลึงกัน เพราะนั้นในส่วนที่เราจะได้มีโอกาสได้ มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกล่าวของ การสืบค้นคำสอนใน ประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนั้นอย่างที่เมื่อวานนี้เราก็พูดกันถึงเรื่อง ตั้งแต่ยุคฟูนัม เดี๋ยวก็ถอยกลับไปอีกทีนะฮะก็คือยุคฟูนัมนี่ก็ถึงที่เราว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานั้น ยังตกอยู่ในเขต เรียกว่าเขตของประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน แต่เนื่องจาก ประเทศฝรั่งเศสได้เข้ามาครอบครองเป็นอาณานิคม แล้วก็ได้มีส่วนในการต้องชำระเหมือนกับช่วงแพ้ศึกสงครามกับเวียดนาม ก็เลยต้องแบ่งเขตตอนนี้ไปยกให้กับเวียดนาม ปัจจุบันก็เลยตกอยู่กับประเทศเวียดนาม ขึ้นอยู่กับจังหวัดอันยาง ที่จริงแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่อยู่ในเขตจังหวัดอันยาง แต่อยู่ในเขตของประเทศกัมพูชา และนี่ก็มีที่น่าสังเกตอยู่อีกเหมือนกันว่า คือเรื่องของอาการที่เราได้ไปสืบค้นก็มีตำนาน แต่เป็นตำนานที่เราก็ได้นำมาศึกษาเก็บข้อมูลไว้ แล้วก็ได้ไปถึงที่นั่นเนี่ยได้เห็นว่าความโบราณยั่งยืนมานานนั้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ฟูนาม ซึ่งเป็นเขตที่เราได้ไปในพื้นที่นั้น กับปรากฏเห็นชัดเจนก็คือมีวัด มีวัดที่เก่าแก่อายุราวๆเกือบพันปี ได้มีโอกาสได้ไปพบท่านเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสท่านชื่อเจ้านันจันทปัญโย ท่านก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วท่านก็ให้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตำนาน เพราะคำที่ว่าเราก็ศึกษาอยากจะไปดูที่จุดดั้งเดิม เพราะอยู่ในพุทธศตวรรษที่หก ราวๆนั้น เพราะฉะนั้นพอไปถึงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้เรื่องภาษาอีกแล้ว ภาษาที่นั่นถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกว่าโอแก้ว โอแก้ว ถ้าโอนี่ก็เหมือนกับแปลว่าคลองแม่น้ำหรือท่าเรือ แต่คำว่าแก้วเนี่ยเขาจะหมายถึงแก้วรัตนะ แต่พอไปขึ้นอยู่กับประเทศเวียดนาม เขาออกเสียงอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกอกแอล อกแอล อกแอล พอไปถามเขาว่าแปลว่าอะไร เขาบอกว่าแปลว่าหอย อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราได้ข้อคิดอย่างหนึ่ง ว่าการเวลาที่เนิ่นนานผ่านมาอย่างเช่นทุกวันนี้ที่ผ่านพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีเนี่ย ความหมายโบราณ เมื่อย้ายที่สำเนียงส่อภาษา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปดูความหมายแล้วคนละเรื่องเลย อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ให้พวกเราได้เข้าใจนะว่าเขาจึงไม่เข้าใจเรื่องธรรมกาย ที่ผ่านเวลาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นเลยจึงเป็นเรื่องที่หลวงพ่อจึงให้ความสำคัญ แล้วก็จึงให้หมู่คณะพวกเราได้เพียรทุ่มเทมีเป้าหมายที่จะค้นคว้าหลักฐานให้มาเป็นสิ่งที่ศึกษาได้ในปัจจุบัน หรือให้อนุชนสืบต่อกันไป เพราะธรรมะ ย่อมเป็นอากาลิโก เป็นสัจธรรมตลอดไป เพราะนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ได้ให้ข้อสังเกตไว้ หรือแม้แต่จริงๆในเมืองไทยก็เห็นชัดๆ หัวลำโพงนี่เขาเรียกว่า หัวลำโพงสมัย สมัยก่อนเขาเรียกว่าวัวลำพอง ทำนองเดียวกัน ลาดมะพร้าว อยู่ไปนานๆเลยกลายเป็นลาดพร้าว นี่แหละจึงเป็นที่มาที่เราไม่มีอะไรต้องสงสัยละ เพราะฉะนั้นความไม่รู้เป็นอันตรายต่อชีวิต เพราะนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่ของหมู่คณะพวกเราที่จะได้น้อมนโยบายของหลวงพ่อศึกษากันต่อไป